ตึกแถวให้เช่า ตรงกาดวโรรส หรือแถวแถวกาดหลวงเชียงใหม่ ใกล้กับประตูเชียงใหม่ โซนนี้ถือว่าคึกคักมากเลยนะครับ เหมาะสำหรับร้านค้าร้านอาหาร คลินิก เสริมสวย เสริมความงาม หรือว่าร้านขายของชำทั่วไปก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นทำร้านคาเฟ่ ทำโฮมออฟฟิศ ก็น่าสนใจ ตัวตึกมั่นคงแข็งแรงทนแรงแผ่นดินไหวครั้งก่อนได้อย่างดี กับพื้นที่ใช้สอย 70 ตารางเมตร ติดถนนเดินทางสะดวก ทำเลนี้เช่าไปถือว่าคุ้มมาก กับค่าเช่าเพียง 60,000 บาทต่อเดือน พร้อมทำสัญญา 1-3 ปี กับค่ามัดจำ 2 เดือน และค่าเช่าล่วงหน้าอีก 1 เดือน ท่านใดอยากทำการค้าการขาย และสนใจอยากจะไปดูสามารถติดต่อได้ที่ 0809288197 แล้วพบกันใหม่นะครับ สำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลากันก่อนแล้ว สวัสดีครับ